ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีวันหวยออกค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่หนูมาด่วนๆเลยค่ะพี่น้อง วันหวยออก แม่หนูฝันได้ตัวเลยพี่น้อง แม่มาบอกอีก แล้วกะ ลูกสาวโทรมาบอกพี่น้อง ในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้าวันหวยออกลูกสาวโทรมาบอก ตัวเดียว หางเดียวพี่น้อง สองตัวหางเดียวว่าผีภูมิเจ้าที่หม่องไปเหตุงาน มาบอกพี่น้อง จะเป็นตัวใดนั่นเฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีวันหวยออก
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่
เป็นจังใด
เอฟ ซี
คือยังได้ยินว่าได้มาเด็ดเด็ดแท้สันดอกว่า
จ้ะ
วันหวยออก อืมได้มาเด็ดเด็ดได้ คือจังว่าได้ขามโค้งหลายเทียอยู่ อ
<laughs> ได้ข้ามโขืงสองค่ะ
ม
ได้ข้ามโขงสองแล้วแต่นี้มานี่
อืม หังเจ้าของเขาจักเทียขามโค้ง
เอ้า ก็ได้ศูนย์เก้าเด้แม่
อืม
ก็ได้ศูนย์เก้าแล้วก็มาได้อันสามสี่
อืม
ซื้อสี่ห้ากับสามสี่ตัวแม่
อืม
มันตัวเดียวกันไหมเว้ยหัวมันลงซื่อๆนี่แหละ
อืม
<laughs> ก็สามสิบห้าดิอ่ะซื้อสามห้ากับสามสี่ตัว
อืม มันออกอีหยังแหน่ขามโค้งเขา
<laughs> สามสี่ก็ออกศูนย์เจ็ดก็ออก
อืม
ศูนย์เก้าก็ออกแม่นศูนย์เจ็ดหรือเจ็ดศูนย์นี่แหละมื้อนั้น
อืมเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ก็ออกไปแล้ว
อืม แม่นออกไปแล้วเด้แม่
ความฝันข่อยมันก็ไปเข้าคือบาดนี้รัฐบาลไทยเฮามือหวยออกบาดนี้
แม่นรัฐบาลไทยเด้อมื้อนี้เด้อ
เจ้าเอาเว้าความฝันให้เพิ่นฟังในฝันจังใดฝัน เป็นตาได้เงินได้คำบ่
เอาฝันว่าได้เงินที่ว่าได้อั่นขันนั่นเงินขันทองนั่น
หืม อ้อ
มันดีแล้วดิแม่
จังว่านั่นแหละ
มิเหี่ยวเองติ่งดิเพิ่นก็บอกเอาดิบัดนี้เพิ่นมาบอกเพิ่มอีกซื่อๆมื้อคืนมื้อคืนนั่นวานนี่
อืม จ้ะ
เพิ่นว่าออกแล้วออกแล้วมันสิไปอีกแล้ว อันบ่แม่นอันหกเจ็ดว่าซั่นว่า มันเป็นศูนย์ใส่ว่าซั่น
อืม
โอ้ยศูนย์ใส่ใสศูนย์ใส่หกศูนย์หกติศูนย์หกก็คือให้แม่เอฟไปอยู่ว่าซั่น
อืม
บัดนี้เลยว่าบ่แม่นมันสิเป็นเจ็ดว่าซั่น
ในความฝันเว้ากันจั่งซี้บ่
แม่นในความฝันดินี่เว้าบัดนั้นมายามมื้อเช้ามาไปถามเขาเจ้าแม่นอีหลีเลขออกศูนย์เจ็ดติเพิ่นว่า
อา โอ้เลยว่าอืม
บัดนี้มาเลยว่าอย่าลืมเด้อว่าซั่นเอาคันว่าอย่าลืมก็คือยังบอกเลขพี่น้อง เอฟ ซี ไว้แล้ว มีแปดแปดเก้าแล้วก็อิหยังอีกเปิดเบิ่งดูมีหกสี่
อืม
อืมหกสี่เพราะว่า
อืม
ฝันที่ว่าย้านผู้ชายเห็นหอเจ้าของ
อืม
อ่าบัดนี้เลขมันเหาะอยู่สูงแม่นบ่สี่เก้าก็ได้แล้วเหลือเจ็ดเก้าน่ะเฮามีบ่เฮาได้เขียนไว้บ่พี่น้องบาดนี้สี่ศูนย์เด้ออืม
ไว้ อืม บ่ ข้อยติดใจนี่ เพิ่นเว้านี่ เพิ่นเว้ากับเจ้านี่ว่าอิหยังไปแล้วว่าติ
แม่นมันไปแล้ว
อันหกศูนย์ว่าติไปแล้วว่าติ
แม่น
นั่นล่ะ เจ้า เจ้าสิหลงความเจ้าดินั่น
อันหกศูนย์นั่นล่ะไปแล้ว
เพิ่นบอกแล้วดินั่นน่ะ
แต่แต่ว่า
อืม
อันผู้เจ้าของนี่ซื้อซื้อขึ้นแหมให้ซื้อขึ้นนำเพราะว่าหกศูนย์เฮาให้
อืม
เอฟ ซี ไว้แล้วเฮาเอาเจ็ดศูนย์เอา
เพิ่นว่าจั่งใดแน่เกาะ
หกหกศูนย์เอาลงหกศูนย์อืมหกศูนย์แต่ว่าอย่าลืมเด้ออันหกสี่เฮานี่เฮาบอกไว้แล้วนั่นเนี่ยหกสี่นี่
หกศูนย์แม่นบ่ อืม
นี่
บอกแล้วหกสี่
แม่นเฮาบอกไว้แล้ว
กับเพิ่นบอกให้เอาเจ้าเจ็ดว่าติ
แม่นเอาเจ็ด
เอาทวนให้ใหม่กันนะทวนให้ฟังใหม่กันนะ
เพิ่นว่าให้เอาเจ็ดเจ็ดนี่มันเป็นอายุของเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นอยากทำบุญ
อืม
ทางแม่ล่ะล่ะเพราะว่ามันเป็นเสียงผู้หญิง
อืม อืม เสียงเพิ่นเว้ามา
จ้าที่ว่าฝันว่าได้อันที่อันหยังก็ลูกโป่งอันลูกอันนั้นเฮาน่ะแม่บอลลูนแหมขึ้นสูงๆจ้า
บรรลุน อืม
นั่นล่ะก็เลยได้บอกไว้ว่ามันเป็นเป็นอันย้านเขาเห็นหอของเจ้าของนั่นหกสี่นั่นน่ะ
อืม
บาดนี้เพิ่นเลยมาบอกว่าอย่าลืมเด้อมันสิเป็นอันเจ็ดติว่าซั่น
เป็นเจ็ดก็เจ็ดศูนย์แล้วแม่หนู
แม่น เพิ่นตายแล้วเนาะ
อืมมันเจ็ดศูนย์เด้
อืม เก้าศูนย์เฮาก็บอกไว้แล้วแหมศูนย์เก้าเฮาก็บอกไว้แล้วแหมเจ็ดล่ะเอาเจ็ด
เออ เพิ่นซ้ำมาบอกโตเจ้าได้อีกเด้นี่
จังว่านั่นล่ะเอาจังว่าเลยว่าเอา
เพิ่นว่ามัน
หกศูนย์เจ็ดศูนย์ใส่นำซะซั่นเด
อืม แม่นแล้ว
อายุเพิ่นแหน่เฮามีไปอยู่หั่น
อายุบ่ทันมี
เออหกเจ็ดเจ็ดหกบ่ทันได้มีเอาซื้อสิเอาสามตัวใส่เอาศูนย์ใส่ก็ได้สามตัวเด้อแม่
ศูนย์เจ็ดหกบ่
จ้า
อืม อายุเพิ่นเจ็ดสิบหกปี
จ้า
เอาศูนย์ใส่ศูนย์เจ็ดหก
จ้า
เอ้า นั่นเห็นบ่
น่ะเห็นบ่
ข้อยสิเขียนเจ็ดศูนย์เด้อ
สิเอาหยังอีกอืมสิเอาเจ็ดศูนย์กลับให้พร้อมติ
เอ้ย
อืม
ตานายแท้สิมาเขียนย้ำคือเก่า
ก็บ่เป็นหยังเดะก็ตัวเก่าอยู่เนาะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเฮาบ่ทันได้ว่าเฮาก็ว่าคักๆซะติบัดนี้ว่าติ
อืม อืม เออ
บัดนี้มันมีอีกอยู่
อืม
ลูกก็เว้าขึ้นมาตัวเดียวกันกับอันมีคนป่วยผู้หนึ่ง
อืม
อืมเพิ่นก็อันแทรกแซงใส่หูมาว่าเจ็ดเก้าว่าซั่นว่า
อืม มีคนป่วยเว้า
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืม
อืมนี่เฮาบ่ทันได้ลงหัวหัวหาเขาเจ้าเฮาบ่ทันได้อวยหัว
อืม อืม
ไป
บัดนี้
อวยหัวมาลง
หลานสาว หลานสาวลูกสาวก็
ลูกสาว
เลยโทรมาบอกบ่
เลยโทรมาอีกมันเป็นตัวเดียวกันเด้อแม่ว่าซั่นว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันคือแม่เคยบอกว่าซั่น
อืม
แม่สิอวยอยู่ว่าซั่นดอกบอกเพิ่น เขาเลยว่าแม่แม่เอาแต่แม่โลดเด้อว่าซั้นว่า
เจ็ดเก้าว่าติ
จ้า ของเขาเอามา
อืม
เจ็ดเก้า
อืม สาวบอกเจ็ดเก้ามันผันเลยเป็นเขาตัวเดียวกันกับอายุแม่เจ้า
ตัวเดียวกันเราบ่ทันได้อวยหัวลงให้
อืม
เจ็ดเก้า
อืม
เราก็กลับไปซะติล่ะ เก้าเจ็ดแม่นไหมล่ะ เรามาฝันเพิ่มเติมก็ส่ำนั้นว่าอย่าลืมเด้อว่าซั้น
<clears throat>
ฮ้องบอกแหม
อืม อืม
เอ้า อย่าลืมเด้อว่าซั้นว่า ฮ้วย นี่ว่ามันสิไป อั่น ออกมาออกทางพี้ว่าซั้น มันสิออกทางพี้ก่อนบ่ว่าซั้น
อืม
แม่นอีหลี พอแต่เลขออกมา แต่ว่าเจ้าของก็ได้กิน อั่น สี่สามสามสี่อยู่
อืม
นั่นล่ะ ก็เลย เก็บมันได้เทิงสองแล้วนี่น้อว่าซั้นดอก
เออ มาบอกฮอดโตนี่บัดติว่า
จ้า
อืม อย่าลืมเด้อหกศูนย์เฮาว่าจั่งใดก็เอาเว้าใหม่
แม่น ที่แรกเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อ หกศูนย์
อืม
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นเลยว่าอย่าลืมเจ็ด มัน
อย่าลืมเจ็ดอีก
แม่นอย่าลืมเจ็ดว่าซั้น เอ้า เจ็ดหยังเจ็ดก็มีแต่อายุเพิ่นเท่านั้นตั่ว เจ็ดสิบหกว่าซั้นว่า
อื ม
นี่ล่ะก็เลยมาเอาใส่
อืม แต่ว่าอย่าลืมเจ็ดนี่ก็คาเทียมันเป็นศูนย์
แม่น นั่นล่ะก็เจ็ด
มันตายอืม
ศูนย์หกศูนย์เรานี่เพราะว่าตายแล้วเนาะ
อา
จ้ะ
นั่นล่ะ
แต่ว่า อั่น ความ ความเราก็ลืมอีหลี ความอั่นตัว
อืม
ว่าตายแล้วเป็นศูนย์นี่
อืม
ส่วนมากจะลืม
เสียงนี่เป็นเสียงคือเสียงแม่เลยแม่นบ่
เพิ่นมักสิมาใส่ชุดขาว
อืม
บ่ บ่เป็นตาย้านดอกยามเพิ่นมานั่นน่ะ
อ๋อ
บ่ได้แม่นเป็นตาย้านจักเม็ด มาก็มาผู้ดีคือเก่าอยู่แหม
อืม
บ่แม่นแม่น
ติ
บ่แม่นหน้าผีเดะ
อืม มาแบบว่าดีๆงามๆ
มาใส่เสื้อผ้าขาวเพิ่นนี่ล่ะ มาใส่เสื้อขาว ชุดก่อนนั้นก็มาใส่เสื้อขาวลง ที่ว่าบ่ได้เปิดประตูรถกับพ่อนั่น
อืม
งวด งวดนี้ก็คือกัน เอิ้นใส่บอก แต่ว่าก็ไปหาข้าวให้กินนะ
ติ
จ้ะ
อืม
ไปวัด เพราะว่าเพิ่นนั่นเกิดวันที่เจ็ดเดะล่ะแม่
ติ
จ้ะ
มันเกิดวันที่เจ็ดโอ๊ยก็
จ้ะนั่นเก็บมาลืม
ศูนย์เจ็ดแล้วอีแม่เอ๊ยอืม
เก็บมาลืมอั่นว่า เออ ส่ำพอเพิ่นได้เอิ้นบอกล่ะคือ
เออ เลขมีเจ็ดงวดนี้พี่น้องบาดนี้
จ้ะ
อืม เพิ่นมาย้ำ เพิ่นมาย้ำคำอีก อย่าให้ลืมเจ็ด เพราะว่าเลขที่เฮาไว้มันบ่มีเจ็ดจักเม็ด
ติ
อืมบ่มี
อือเอ้า
เลขที่เฮาเอาไว้มันบ่มีเจ็ดที่เฮาเอาไว้ให้
จ้ะ
เออ สองเที่ยน่ะ มีแปดเก้าเก้าสี่ อันนี้ต่องวดเด้นี่
จ้ะ บ่มีเจ็ดเด้อ
อืม มันมีเจ็ดเลยเพิ่นเลยมาย้ำนี่แม่เจ้า
จ้ะ
อืม เลยมาย้ำมาบอกอีก ตัวบอกแท้มันหกศูนย์เว้าออกจากปากเพิ่นเลยแม่นบ่ได้ยินเสียงเลยแม่นบ่
จ้ะได้ยินเสียง ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงมา
แต่ว่าเพิ่นว่าอย่าลืมเจ็ดเลยบอก
แต่ว่าอย่าลืมเจ็ด
เลยว่าห่าห่าขึ้นห่าลง ตัวนี้ก็มันลงเนาะ อือ ตัวนั้นก็ตัวห่ามันขึ้น
อืม
เพราะว่าตั้งแต่ฝันก็ฝันว่าได้ขี่บอลลูน
นั่นล่ะบอลลูนมันก็บอลลูนก็ศูนย์อยู่แล้ว
อืม
บอลลูนศูนย์ อืม
แต่ว่าเราก็เขียนไว้แล้ว เก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกันเนาะ
อืม
บัดนี้ก็ เจ้าของน่ะได้ขี่บอลลูน
อืม
อันสี่ศูนย์นั่นก็ อย่าลืมเด้อล่ะพี่น้อง เพราะว่าฝันว่ายายหนูนี่ได้ขี่บอลลูนเดะตอนนั้น
อืม อืม อ่า อันนั้นมันนี่แหละเฮามาจับประเด็นตรงนี้นำอีกก็คืองวดวันหวยออกนี่สำคัญเพิ่นบอกเป็นโตนำนี่นะ
จ้ะ จ้ะ
อืม มาบอกเป็นโตแล้วก็นี่ อายุเพิ่นนี่ เนาะ
แม่น บัดนี้ อั่น อั่น หกสี่น่ะเราก็เขียนไว้ให้แล้วล่ะเนาะ
อืมเขียนแล้วแต่อันงวด
อืม จ้ะ แต่งวดแรกแล้ว
ต่อต่องวดนี่
จ้ะ
นี่ก็คือ คือคือมา
มื้อสุดท้ายเด้อนี่พี่น้อง
มือสุดท้าย มือหวยออก
จ้ะ
เจ้านี่ ฝันว่าแม่มาแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่น
แม่มานี่มาบอกว่า อย่าลืมเลขหกศูนย์แล้วก็อย่าลืมเลขนี้เลขเจ็ด
แม่นอย่าลืม
อ
อืย่าลืมเลขเจ็ด
ม อืมเจ็ดนี่หรือว่าจะเป็นเจ็ดอายุเพิ่น
จ้ะ
อืม
นั่นล่ะ ก็เลยว่ารึสิเป็นอายุเพิ่น
แต่ว่าคันสิตีสามตัวก็คือศูนย์เจ็ดหก
เราลืมคาวซื้อสิฮึ เอาศูนย์ แม่นค่ะ
อืม คือบาดนี้กลับหัวให้เพิ่นพร้อม
จ้ะ
แล้วบาดนี้มันผันขันกลับหัวไปตรงกับลูกสาวเจ้าโทรมาบอกลูกสาวนี่เอามาแตาใสเจ็ดเก้าน่ะ
จ้ะ มีผีมาบอกผู้ชายว่าซั้น
ไอ้หน่อยน่ะแมันบ่
แม่นค่ะ มีผีมาบอกผู้ชายที่เขาเจ้ามาบอกอยู่หั้น
โอ้ผีผู้ชายฟังเด้อพี่น้อง
แม่น
อันนี้คือใส่วิจารณญาณในการรับชม
เขาไปนอนเขาไปนอนอั่นเขาไปนอน อั่น เก็บอ้อยไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่ามันสิมีตั้งแต่
อ๋อ
อั่น ศาลแหม
อืมอืมอืม
ยามเขาไปเก็บอ้อยนี่มันสิมีแต่ศาล
จ้า
แต่ว่าเขาเจ้าสิอยู่พู้น ดำดำสูงสูงว่าซั้นว่า
อ๋อ
ผู้ชายผู้นี้มานำดู๋แล้วเดะ ก็เลยบอกเขาว่ารึแม่นมะลางพ่อใหญ่ล่ะว่าซั้น
เอา อืม
เพราะว่าพ่ออีหลีก็ตายแต่โดนแล้วเดะ
เว้าดีเอาดีอืม
จ้ะเพราะว่าเพิ่นเคยบอกเลขประจำ เพิ่นมักเลขหมดซุแนวเลขเพิ่นมัก
เต้ อืม หรือว่าจะไปน้ำหลาน
จ้ะ แต่ว่าก็หยาดน้ำทำบุญให้เพิ่นอยู่
อืม
เอิ้นเพิ่นอยู่ ยามหาข้าวก็เลย
เลยบอกตัวเดียวโคโลนี่ละวะติ
จ้ะ
โอ้ฟังฟัง
เขาก็เลยยิงมาก็เลย มันเข้าตัวเดียวกัน
อื
ก็เลยว่าตัวเดียวกันล่ะล่ะนะเขาเลยว่าซื้อเอาโลดแม่ซื้อเอาโลด
ม
เขาก็เลยว่าจั่งซี้
อืม เอาบาดนี้ก็เน้นตัวใดบาดนี้มักตัวใดแม่หนูบาดนี้
อั่น มักนั่น มักเก้าเจ็ด มักเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องบ่ได้กลับแม่นมักตัวกลับเด้อ
มักเก้า มักตัวกลับแม่นบ่ อืมคันกะ ให้เพิ่นกลับเอาตัว
อืม จะกลับเอา
มักเก้าเจ็ด
แม่น
เอาขันน่ะเขียนให้เพิ่นเลยขันมักตัวกลับ <laughs> คือบ่บอกตัวกลับที่แรกขันน่ะ
เอ้า ก็ผู้หนึ่งยิงมาตัวนั้นเนาะ
คือว่าบอกให้เจ็ดเก้าเนาะอืม
ผู้หนึ่งยิงมาตัวนั้น ผู้หนึ่งว่าตัวนี้เนาะมันก็เป็นสองคืนยิงมาใส่กันเนาะ
อ ม ตัวมักก็คือเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องกลับให้เลยพี่น้องบาดนี้
จ้ะ
เอาแม่หนูมักเก้าเจ็ด
จ้ะ
นิ่นๆตัวนี้ ลูกสาวบอกเจ็ดเก้า
เพราะว่า
อ
มันในไปืซื้อเลขก็กลับพร้อม
ม เออเอาขอขอบคุณแม่หนูเด้อค่ะที่ให้แนวทางเด้อค่ะ
<chuckles> จ้า ดีค่ะโชค
วันหวยออกค่ะ
ๆหมานๆ ร่ำ ๆรวย ๆ นำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซีเอ้ย
โอ้ยมื้อนี้เนาะ
จ้า มื้อนี้ล่ะเฮง
หิ่งๆปังๆเอา
ๆ เด้อ
ความอ่าแม่หนูเพิ่นกับฝันนะคะ ฝันว่าแม่มาย้ำนะคะ พี่น้องว่าอย่าลืมเลขหกศูนย์พี่น้อง แล้วก็ว่าอย่าลืมเลขเจ็ดพะนะพี่น้องเจ็ดนี่ก็เลยเอาเจ็ดศูนย์ใส่เด้อค่ะพี่น้องเพราะคือยายเพิ่นตุยไปอายุเจ็ดสิบหกปีนะคะพี่น้อง ส่วนอ่าศูนย์เจ็ดหกนี่ เพิ่นกับตุยแล้วก็เลยเอาศูนย์ใส่นะคะ แม่หนูก็เลยว่าเอาศูนย์ใส่เป็นศูนย์เจ็ดหกค่ะพี่น้อง ส่วนอ่าเลขลูกสาวเพิ่นอีกค่ะ เลขลูกสาวมาพี่น้อง เพิ่นว่าซ้ำเป็นตัวเดียวกัน เพราะว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเจ็ดเก้าว่าสั่นว่ามีผีผู้ชายมาบอกพี่น้องเจ็ดเก้าตัวเดียวโคโล แต่แม่หนูมักเก้าเจ็ดค่ะพี่น้อง แม่หนูมักเก้าเจ็ดนะคะ ก็เลยเพิ่มเก้าเจ็ดไปให้นะคะ มันเป็นตัวเดียวกัน เอ้ยมันเป็นตัวเดียวกันค่ะ กับเจ็ดเก้าแต่ว่าเฮากลับให้เลยค่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้กะ โชคโชคหมานหมานกับแม่หนู ในวันหวยออกค่ะพี่น้องหนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้าค่ะ ตัวมักแม่หนูเก้าเจ็ดค่ะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ เอาฝากเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ แต่ว่าของแม่หนูมักจะข้ามโค้งนะคะพี่น้อง มักจะไปหาคากับเขาค่ะ คลิปนี้ก็โชคโชคหมานหมานค่ะ สวัสดีค่ะ